เฮ้ยอยู่ มา ตัดอยู่หน้าเรือนี่
อุ้ยโอ้ยอยู่
โย่
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
นี่วันนี้เรามาตามหาปลาเขื่อนอีกแล้วเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำไม่รู้นะครับใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศเป็นไงเช้านี้ FC
โอ้ยหนาว
สดชื่นสุดๆนะครับโหมีทิวเขาด้วยสุดยอดอ่ะ
แบบ
โหดูหมายดิ
หมายโคตรเด็ด
เขาบอกว่าที่นี่มีปลาชะโดด้วยนะวันนี้เราเป้าหมายหลักคลิปนี้นะครับปลาชะโดเดี๋ยวลองดูจะยังไงตอนนี้ไหลมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขอลงเรือก่อนวันนี้เราลงเรือสองลำเลยเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ก็ใครจะไปคนเดียวใครจะไปสองคนกับพี่
ผมไปคนเดียวครับ
ก็เดี๋ยวเอากล้องติดไปแล้วกัน
ได้ครับ
นะจะได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ FC ส่วนหมิวกับบุญนะครับไปกับไต่ตั้ม
สายตั้ม แต่ตั้มบางเลน
ไต่ตั้มชะโดซิ่งนะโอเคไปเดี๋ยวเราลงเรือกัน
ไป
นี่ครับ FC หมายชะโดวันนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับ กอทั้งนั้นงัดอย่างเดียว หมายวันนี้ครับเต็มไปด้วยต้นไมยราบนะฮะ พื้นที่ตีแบบว่า ค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ เมื่อกี้ฝั่งน้องแดนโทรมานะครับมีปลาช่อนใหญ่กัดละหนึ่งตัว แล้วก็มีชะโดไล่ครับ ฝั่งนี้ยังเงียบอยู่ฮะ ตอนนี้นะครับแดดออกแล้วนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าสดใสเหลือเกินนะครับ จริงๆการตกปลาเนี่ยถ้าครึ้มๆหน่อยจะกัดดีครับไต่บอกว่าวันสองวันที่แล้วนี่กัดดีมากนะฮะ แต่วันนี้นี่เหมือนหนังคนละม้วนครับ <laughs> มาช้าไปวันหนึ่ง ถ้าเมื่อวานนี้ยังดีนะครับไต่บอกว่าเมื่อวานนี้ ลำนี้ได้ชะโดมา5ตัวครับ แต่ดูแล้ววันนี้เหมือนหนังคนละม้วน นี่ยังไม่มีกัดเลยนะฮะ
ข้าวคนละสี
ถ้าสักพักหนึ่ง ชะโดไม่มีลุ้นก็อาจจะต้องไปตามหาปลาช่อนกันครับ ตอนนี้เหมือนปลาลงลึกเลยครับ พอถอยเรือออกมาตรงกลางนะครับเริ่มมีปลาจิบครับอยู่ข้างนอกนะ ปลาแบบนี้นี่ ตีผิวน้ำน่าจะยากครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนแผนเป็นตกปลาช่อนครับให้เด็กๆใช้เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับไปเดินตีปลาช่อนกันดีกว่า นี่ครับตอนนี้ก็เดินตีแล้วครับหาปลาช่อนฮะ หมายปลาช่อนวันนี้ก็ ตีริมๆอย่างนี้ครับลักษณะนี้คือเอาเรือเข้าไม่ได้นะฮะเราต้องเดินตีนะครับ มันแน่นมากนะครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นมีตัวขยับด้วยครับ นู่นๆมีน้ำนูนๆ หมายแบบนี้ต้องเข้าหมายแบบห่างๆครับ ให้เด็กๆเดินอยู่ห่างๆแล้วก็ตีล้วงเข้าไปฮะอย่างนี้ นี่ครับหลุมปลานิลครับ
ไป ต้องไปหามัน
อ๋อ ได้ยังครับข้างใน
เอาไง นี่ไง
กัดแล้วโบ๊ะ
ตัวเล็ก
ตัวติดหนึ่ง
โอ้ยได้ยินเสียงปลากาก็ชื่นใจเลยละ
<laughs> นี่ครับ FC เดี๋ยวจะให้ดูอะไรครับ ดูรอยเท้าครับ ใหญ่ไหมหมิว หมิวลองเอาเท้าไปเทียบดิ
โอ้โห
<laughs> อันนี้รอยเท้าอะไรครับ FC นี่
ใช่ค่ะ
แมนบ่ล่ะ
ไต่บอกว่ามันคือรอยเท้าช้างครับ
โอ้โหถ้าเท้าขนาดนี้
นี่
ตัวจะขนาดไหน
มาเป็นทางเลย เมื่อกี้ตรงนั้นนะครับไต่บอกว่าเจอรอยหมูป่านะครับใช้จมูกดันพื้นนะครับ โอ้แสดงว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะฮะ นี่ข้างบนนี้นะครับ ไต่บอกว่าเลยขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ใน โซนของห้วยขาแข้งแล้วนะครับ อุดมสมบูรณ์มากๆวันนี้ปลาได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่แท้จริงครับวันนี้ นี่น้องหมิวบ่นอยู่นะครับว่ากะว่าจะขึ้นไป หาห้องน้ำนะครับตามปั๊มต่างๆ แต่ว่าเห็นรอยเท้าแล้วไม่อยากขึ้นไปเลย ไต่บอกว่าที่นี่มียันเสือครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ลงมาตอนกลางวันนะ แต่วันนี้ไม่แน่ครับ เพราะวันนี้บรรยากาศเปลี่ยน เฮ้ยไอหมิวเสือเสือ
ตกใจ โอ้ พี่ตั้มอย่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะดิ
คิดว่าใครจะช้าสุดอะ นี่ครับน้องแดนตอนนี้ก็พยายามตามหาอยู่ครับยังไม่ได้ตัวนะฮะ วันนี้ยากจริงๆครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ
เอ้ยอยู่ เรียบร้อย เฮ้ย ปลาช่อน ตัวแรกมาแล้วครับผม ตัวแรกของวัน ไม่ใช่ชะโดนะครับแต่เป็นช่อนน้อย นี่ครับปลาช่อนไม่รู้ว่าเป็นตัวแรกของคลิปหรือเปล่า ตัวนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับเดี๋ยวเราตามมันต่อนี้ กัด airline นะครับนี่ทะลุแก้มเลย กัด airline ทะลุแก้ม ใหญ่จัด มาเดี๋ยวตามมันต่อนะครับ ตัวแรกมาแล้วตัวต่อไปก็ต้องมา
เริ่มมีอาการแล้ว
เฮ้ยตกใจ
ใจ
อืม อันนี้จับอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอยู่ไอ้ขาด ว่าแล้วนี่ไง ขาดเลยครับฮัลโหล
ฮัลโหลไม่เป็น
อุ้ย เสียวเสียวหน้าเลยเมื่อกี้
เอาแล้วครับ
พี่ตั้ม
มีอาการแล้วครับ
ไม่ได้
อยู่ด้วยนะตอนวัดอ่ะ
อยู่ด้วยวัดได้อยู่ด้วย
ไหนดูช็อกดียาปะ
ผมวัดเต็มแรงอ่ะ
หมุนตียาเข้าไป
ตอนนี้นะครับก็จะมืดแล้ว ไม่รู้พวกพี่ตั้มออกมาเลยยัง เราก็ไล่ตีไปเรื่อยๆนะครับแถวนี้ นี่เดี๋ยวไต่จะ เอาเรือขนานกับฝั่งเลยนะครับตีไปเลย ลากยาวๆ เฮ้ยโย มา กัดอยู่หน้าเรือนี่ โอ้ยหัวใจจะวาย <laughs> โอ้ยหัวใจจะวาย สองตัวแล้วครับไม่รู้ฝั่งนู้นได้หรือยัง มา ไม่รู้นะครับว่าจะกลับเลยหรือจะตกต่อนะครับตอนนี้ก็มืดแล้ว อากาศประมาณนี้กัดเฉย
เมื่อกี้นะครับลองโทรเช็คกับทางน้องแดนนะครับน้องแดนได้มาแล้ว2ตัวนะครับขอแสดงความตกใจกับน้องหมิวด้วยนะฮะ
นึกบอกเลยว่าเดินต้องได้
แม่หัวตารางก็คือหัวตารางจริงแต่หัวเรือลำนี้ก็ยังเป็นหัวเรือเหมือนเดิม
เรื่องชะโดเราบุญกับพี่หมิวสู้พี่แดนไม่ไหวจริง
ลูกสาวปลาช่อน
<laughs> ยังดีครับคลิปนี้ยังมีปลาให้ FC เชยชมนะค่อยโล่งใจหน่อยนะครับ น้องแดนกู้ชื่อไว้
ไม่ได้พี่แดนนี่พวกเราแย่
เกือบเอาชื่อมาทิ้งที่เขื่อนระบำ เขื่อนอะไร
ขมเมาไหมเหรอ
ฮะ
เหลา
หมิวอ่านดิ
ไหนอะอยู่ไหน
สระเอสอเสือลอลิงสระอาอ่านว่า
อ๋อ
ตอนเด็ก
เร็ว
เสลาเสลาเสลา
ต้องอย่างนั้น <laughs> คือคิดไว้ในใจแล้วว่าไอ้หมิวต้องอ่านอย่างนี้
พี่ตั้มมันคือคอนเทนต์
เราได้ดั่งใจจริงๆอ่ะ โอเคครับ FC พอดีเราตกปลานะครับยันมืดเลยนะฮะก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายปิดที่หมายนะครับก็ตอนนี้เรากลับมาที่บ้านพักของเราแล้วนะฮะกำลังจะกินข้าวนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่านะครับ <laughs> วันนี้บอกเลยเหนื่อยมากนะครับกับที่เขื่อนระบำ นะครับวันนี้เราไปกับไตต้อมกับไตชายนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปแก้มือใหม่นะวันนี้ก็ยังดีนะครับที่น้องแดนกู้หน้าพวกเรามาได้นะครับได้ปลาช่อนมา2ตัวเนาะ ก็ชโดวันนี้มีทักทายทั้งสองคนเลย
ค่ะ
นะมีขาดกับมีวัดไม่ติดคนหนึ่งนะเดี๋ยวเราขอตัวทานอาหารก่อนแล้วกัน FC นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเด็กตกปลาไอไลน์นะครับปลาช่อน2ตัววันนี้
ครับผม เตะแก
นะเตะแก้คันไม่ได้ปลานะครับ
แต่ก็มีกัดนะเราปลาดี
โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ
บาย
พรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับครับ บายโอ้มีอะไรกินเนี่ยตอนเย็น
ไปตามดูไปตามดู
ไหนโอ้ ไข่ตุ๋นหม้อไฟกับต้มยำ